ป่ารกมากทุกคน ว่าจะมาหาเห็ดรกมากรกจริงๆมีอยู่นะครับเห็ดแต่ว่าไม่รู้เห็ดกินได้หรือเปล่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทุกคนดูนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ ไม่รู้แหละ ไปก่อนเลย ดีนะที่ถ่ายไว้ทัน อะไรวะเนี่ย นี่เลยปืนฉีดน้ำไร้สายแรงดันสูง แถมแบตสองก้อน ใช้ไปแบบจุจุ เออ ช่างมันเถอะหัว ฉีดน้ำ แรง แบบจุจุแบตสองก้อนที่สำคัญคือประหยัดน้ำสองถังเอาอยู่ไม่ว่าจะไปไหนพกพาสะดวกง่ายและรวดเร็วไม่มีไฟฟ้าก็ใช้ได้เพียงแค่แบตเต็ม ติดตั้ง ง่ายมากๆแรงจุจุ ปัญหารถคุณจะไม่สกปรกอีกต่อไป โดยนี่เลยจะไปทำความสะอาดรถคุณหมดจด แรงเหลือๆสองถังเอาอยู่ ประหยัดน้ำจริงๆครับดูเลยครับ ยังเหลือเลยสองถังครับ